สวัสดีครับเพื่อนๆ Hey guys, how you guys doing today? สิพาไปเที่ยวได้อมื้อนี้ได้อสิพาไปลิ้นพาไปนาหาบ่อนนานา ที่ว่าเคยไปห้องเฮียนนะ ตั้งแต่ห้องสี่อยู่อเมริกานี่ฮะฮอดห้องสิบสองโอเค so มาลุ้นกันว่าสินะสิพาไปใส่โอเค Alright. สบายดีสบายดีบ่มีไมโครโฟนบ่ได้ยินเนาะโอเคมื้อนี้นะมื้อนี้สิพาสิพาไปลิ้นเด้อสิพาขับรถขับรถไปนะที่บ่อนโรงเรียนที่เคยไปตั้งแต่ห้องสี่ไปหาห้องสิบสองโอเคโอเค มาลุ้นกันว่าสินะมันสิเป็นอย่างไรเนาะแถวอันคอลัมบัส Rock and Roll Happy Friday โอเคอ่าแล้วมาเจอกันเพื่อนๆ F C โอเคเพื่อนๆ มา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 สิพาไปเที่ยวมานี่นะมาเด้อเอาแล้วมาลุ้นกันนะ สบายดีสบายดี Friday Friday Happy Friday Rock and roll heavy metal.